กรณีที่มีหญิงคนหนึ่งค่ะ ขึ้นรถตู้โดยสารที่อุบลราชธานี เธอก็ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยขณะที่เห็นว่าคนขับรถก็ให้ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นรถมาเรื่อยๆนะคะ จนอัดแน่นเต็มคันรถรวมๆแล้วถึง ยี่สิบ คน เรื่องนี้ค่ะทางขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีลงดาบแล้วนะคะ สั่งปรับคนขับรถตู้สอง เอ่อ ห้าพัน บาทนะคะ ส่วนผู้ประกอบการก็โดนปรับด้วย สองหมื่น บาทค่ะ ความคืบหน้ากรณีที่หญิงคนหนึ่งค่ะโพสต์คลิปวิดีโอขณะที่คนขับรถตู้สายอำเภอนาจะหลวยเดชอุดมอุบลราชธานีจอดรับผู้โดยสารเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเธอก็เลยทักท้วงนะคะเพราะว่าเกรงว่าถ้าเกิดบรรทุกน้ำหนักเกินมันอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แต่คนขับกลับพูดจาข่มขู่ค่ะว่าถ้าไม่พอใจก็ให้ลงจากรถไปค่ะ
ไปคิวหน้าได้ไหมแล้วค่ะไม่ต้องรับแล้วไม่ต้องรับแล้วพวกเราพวกเราซื้อตั๋วมานั่งเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสบายนะคะ
ไปกับลงครับ ไม่ได้บังคับเนี่ย
ค่ะพ่อหลับปิดค่ะปิดไป
เพราะคันว่าบ่ปลอดภัยกับลงเลยครับ
หลังจากโต้เถียงกันสักพักนะคะก็มีคนยอมลงจากรถไปบางส่วนเลยทำให้รถออกเดินทางต่อได้ค่ะโดยในรถเนี่ยยังมีผู้โดยสารนั่งเบียดเสียดกัน สิบเก้า คนรวมคนขับแล้วก็เป็น ยี่สิบ คนนะคะคลิปนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะว่ามันอาจจะทำให้ไม่ปลอดภัยล่าสุดวันนี้นะคะว่าที่หัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งได้เดินทางมาพบผู้ประกอบการเดินรถพร้อมกับสั่งให้ผู้ประกอบการและคนขับรถตู้ปฏิบัติตามกฎหมายห้ามบรรทุกผู้โดยสารเกินกำหนดพร้อมกับบอกว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะพบผู้ประกอบการคือบริษัทสมคิดเดินรถจำกัดมีนายนฤดลสุขจันทาเป็นคนขับรถตู้คันดังกล่าวซึ่งทางสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีได้แจ้งให้ผู้ประกอบการขนส่งและคนขับมาชี้แจงพร้อมกับเปรียบเทียบปรับนายนฤดลคนขับรถเป็นเงิน ห้าพัน บาทและปรับผู้ประกอบการขนส่งจำนวน สองหมื่น บาทในฐานความผิดไม่กำกับดูแลพนักงานขับรถให้ปฏิบัติตามระเบียบของหน่วยงานราชการค่ะ
เราลงโทษค่ะพนักงานขับรถที่ปรับขั้นสูงสุดนะคะ ห้าพัน บาทสำหรับข้อหาบรรทุกรับรับบรรทุกผู้โดยสารเกินที่เกินจำนวนที่นั่งค่ะสำหรับผู้ประกอบการขนส่งเนี่ย ข้อหามัน ขั้นขั้นสูงมัน ห้าหมื่น บาทเราก็พิจารณาปรับไป สองหมื่น บาทค่ะ
ทางขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีก็ยังได้สั่งให้ผู้ประกอบการดำเนินการตามกฎหมายนะคะและจะเรียกประชุมผู้ประกอบการทั้งหมดเพื่อกำชับให้พนักงานขับรถใช้ความระมัดระวังไม่บรรทุกผู้โดยสารเกินไม่เห็นแก่ได้จนเกินไปและฝากไปยังผู้โดยสารที่พบเห็นรถประจำทางบรรทุกผู้โดยสารเกินเก็บค่าโดยสารเกินอัตราที่ทางราชการกำหนดขับรถหน้าหวาดเสียวหรือว่าปล่อยผู้โดยสารลงข้างทางให้ผู้โดยสารจำหมายเลขทะเบียนรถไว้ค่ะและโทรมาแจ้งที่สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ